สวัสดี FC ครับ วันนี้ผมเก่งลำไยนะครับ วันนี้มาเช็คแปลงสวนทรัพย์ไพวันนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนี้ลำไยก็ติดเม็ดแล้วนะครับ วันนี้ก็มาใส่น้ำนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คแปลงนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ลูกประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ดอกก็ยังแห้ง ยังเลาะบ่เสี้ยงเตื้อนะครับ สำหรับลำไยระยะนี้นะครับ ดอกเริ่มโรยแล้วนะครับ คาดว่าเฮาน่าจะได้พ่นยาป้องกันเชื้อรานะครับ กันไฟทอปเชื้อรานะครับ โดยการพ่นยาเชื้อรานะครับ ยาเชื้อราหื้อเลือกเอายี่ห้อดีหน่อยนะครับ ก็คือแอนทราโคล โพรพิเนบนะครับ โพรพิเนบนะครับ แล้วก็สำหรับยากันแมลงนะครับ กันหนอนเจาะขั้วนะครับ เลือกใจ๊แลมดาไซฮาโลทรินนะครับ สำหรับฮอร์โมนก็ใส่ปกตินะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ หรือใครจะบวกปุ๋ยเกล็ด 30 10 10 ตวยก็ได้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆ มาฝากพี่น้องเกษตรกรจาวสวนลำไยเพียงเต้าอี้ครับ ก็ขอสวัสดีครับ